สวัสดีค่ะ พบกับเบลล่านะคะ เบลล่าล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 า <laughs> Bella Darkchory B วันนี้เบลจะพามาเล่นเกม เกมชื่ออะไรอะเบลจำไม่ได้อะ แต่ว่าเบลเคยเล่นแล้วนะคะ แล้วเบลก็โหลดมาเล่นอีก เพราะว่าเบลก็เพิ่งซื้อโทรศัพท์มาใหม่ อ่าโอเค อันนี้คืออาชีพนักผจญภัยนะคะ ก็คือทุกคนถ้าใครโหลดเกมนี้มาเล่น เริ่มต้นต้องได้อาชีพนี้กันทุกคน เขาก็จะเข้าเนื้อหาที่จะพาดำเนินเกมไป
Two thousand years later.
นี่ อืม ข้าอยู่ที่ไหน ข้าจำไม่ได้ว่าข้าสลบไปเหรอ <laughs> คือเขาแบบว่าตื่นขึ้นมาเขาก็แบบ บุกมาที่ต่างโลกนะคะ อย่างแรก quest ภารกิจประจำวันก็ให้เก็บกิ่งไม้หนึ่งหินเหล็กไฟหนึ่ง โอเค อยู่ด้านซ้ายมือ กิ่งไม้หนึ่ง หินเหล็กไฟหนึ่ง เขาบอกให้ดูที่กระเป๋าก่อน นะกระเป๋าก็จะมี item item ที่เราหยิบก็จะมา ขึ้นที่นี้นะคะ ขั้นแรกก็ทำตามภารกิจที่ quest ที่เขาให้ทำก่อน เหมือนทุกๆเกมนั่นแหละ แล้วให้ประดิษฐ์ขวานหิน อ่า คลิกรูปขวาน ไม่ชอบ อ่า iPhone เอ็กซ์ เอส Max เลยแบบเหมือน ตรงหัวมันแบบว่า หน้าจอมันไม่เต็มจออ่ะ นะคะ แล้วก็ให้ไป อะไรนะ ตัดต้นไม้สองต้น เราก็จะให้บอก อ่า ใส่อุปกรณ์ก่อน บอก ใส่ไป แล้วก็เก็บเก็บ อ่า นี่เบลขออนุญาตเก็บหินนะคะ เพราะว่าเบลอะเคยเล่นแล้วไง หินเป็นอะไรที่ หายากมาก ถ้าเจอ ถ้าเจอสัตว์ประหลาดเราสามารถโจมตีได้เลยนะคะ ตีเลย นี่ ไม่ต้องกลัว เกมนี้เลือดก็ค่อนข้างที่จะลด ลดง่ายนะ แต่ถ้าเจอสัตว์ประหลาดตอนกลางคืน แต่ถ้าเจอหนอนอย่างนั้นก็ไม่ ไม่เป็นไร ตัดสองต้นแล้วก็ประดิษฐ์มีด ประดิษฐ์มีด อ่า เราได้มีดแล้วเราก็เอามาใส่ที่มือค่ะ คือถ้าอาวุธที่ดีอะควรใช้ ขวานดีกว่า เอามีดเอาไว้สำรอง สำรองด้านขวา เนี่ยสลับได้ด้านซ้ายมือใช่ไหม ไม่รู้ซ้ายหรือขวา เออ อยู่ตรงมุมข้างล่างนะคะ มีอาวุธได้ เดี๋ยวนี้เราก็รวบรวมพุ่มไม้ เอามีดไปตัดไม้ ไปตัดอ่าหญ้าพุ่มไม้ เนี่ยเราได้ แล้วก็ได้ตะวัน หาซากแห่งแสงสว่าง ซาก <laughs> เดี๋ยวขำ ตลกเดี๋ยวขำตัวเองมากเลย จากประสบการณ์ที่เล่นมานะ ก็เดินเดินไปทั่ว ง่ายๆ อ่า โอเค เราเห็นแล้วนะคะ ตรงนี้ อุ้ยหีบ ได้ผ้าปิดแผล นี่ เราต้องหาถ้ำ เออ อ่ะ สัมผัสยาก หน้าจอขึ้นสีเหลืองเพราะว่ามันก็ประมาณเที่ยงคืนแล้วเบลตั้งค่าหน้าจอให้มันแบบ อ่า ซอฟต์ๆแบบแสงไฟเวลาเราเล่นโทรศัพท์นะ เดี๋ยวขออนุญาตไปเปลี่ยนให้นะคะ อ่ะ โอเค มาแล้วนะคะ อ่า เราหาทาง อ่ะ เก็บ เก็บ กุญแจ อ่ะ เก็บกุญแจ โอเค แฟนทอม เราจะเปิดปกติก็ได้นะคะ เปิดโฆษณาก็ได้ของไม่ต่างกันดีขึ้นมานิดหน่อย คาถาที่ยังไม่ได้เปิด เก็บกุญแจ A กุญแจ B อืม ตี กุญแจ B เฮ้ย ห้องนี้เก็บทุกกุญแจไว้เลย ผ้าพันแผล ดูเลือดด้วยนะคะ เอช พี กับ เอช พี นี่คือเลือด อี พี นี่คือ อ่า มานา อ่ะ เปิดไปอีกห้องนึง มีอะไร มีกองดิน มีน้ำมันเราต้อง เอ่อ อะไรนะ เขาเรียกที่ตักอะ ครัวปะ เออ ใช่ใช่ ท่อนไม้นี่ก็หายากนะ แต่จริงๆ ถ้าไปตัดต้นไม้ก็ ไม่ยาก แต่มันเป็นของจำเป็น ใช้เยอะ ในการคราฟของ เนี่ยถ้าเจอปีศาจให้รีบหนีนะ น่าเห็นไหม เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นมีด เอาไป เดี๋ยวต่อไปแครอท โอเค อ่า เก็บเกลือ แล้วก็ดูของว่ามันจะเต็มหรือเปล่า อ่า เอาอะไรที่สำคัญก่อน อืม เราหาทางไปทาง นี่นี่ไง ฝั่ง มารอบแรกไม่เจอ ลงถ้ำ เรายังไม่มีพวกขุดหินขุดกองดิน ต้องไปหา นี่ เจอบอส บอสนี่แนะนำให้ ไปเป็นขวาน มาดี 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 อืม อืม นี่ไง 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 นี่ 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 อะ นี่ ของเต็มกระเป๋า เดี๋ยวกินก่อน คาถาพลวันจิต อืม กินไป พอดีกำลังหิวข้าวเลย นี่เราต้องนอนนะคะ ถ้า เอ่อ กำลังหมด เวลาที่เราจะนอนก็ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวเราไป อ่ะ ซ่อมตัวนี้ก่อน โอเค เราก็จะได้พวกโต๊ะคราฟอะไรต่างๆมา เนี่ย เนี่ย เนี่ยแหวนมาวง เราไม่ใช้ อุปกรณ์เสริม เดี๋ยวนอนก่อน ก่อนที่เราจะนอนเราต้องตั้งแคมป์ไฟ แล้วก็ สามวันแล้วยังไม่ได้นอน ต่อไปสร้างโต๊ะทำงานหนึ่ง ในตะกร้าเก็บของอะ เบลจะผลิตเชือก อ่ะ ได้แค่นี้เหรอ เดี๋ยวไปหาของ อุปกรณ์ขนส่ง นี่ไง กระเป๋าเต็ม แล้วไม่ใช่ เนี่ยอุปกรณ์ขนส่งนะคะ อันนี้คือจะเก็บพวกทรัพยากร ส่วนนี้น่าจะเป็นของจิปาถะของกินของต่างๆ ต่อไป ก็แบบนี้ อาวุธ ตัวอาวุธขาดไม้สี่อัน เดี๋ยวเอาของไว้ในตะกร้ากัน พวกที่แบบ อะไรเนี่ย เห็ดสุตะตาเกะ <laughs> เห็ดอะไรนะ มาสุตะเกะเหรอ อ่านไม่ทัน ฟาร์มพื้นที่ให้โล่ง
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา นี่
โอ้โห โดนตัวเองด้วยหรือเปล่าเนี่ย ไม่เห็นโดนเลย ไอ โอ้ได้นักรบมา นักรบมา นักรบยัง นี่มันจะไปพังของของเรา นี่ เอ่อ ต่อไปสร้างอะไรนะ โต๊ะ โต๊ะ โต๊ะอาวุธ โอเค หินสองแล้วก็ ท่อนไม้สอง ท่อนไม้สองอัน เราเอาหุ่นไล่กา เอามาป้องกันไว้ อ่าฮะ เราต้องสร้างพลั่ว เอ้ยนี่ไง เอาพลั่วหินก่อน เอามาขุดหิน สร้างพลั่วหินตัวนี้ก่อนนะคะ ไอเนี่ย อันที่สี่เนี่ย เพื่อที่จะมาคาอ่า ขุดหิน ขุดหิน ขุดหินที่บังทางได้ เฮ้ยหมูป่า โอ้ไม่ ไม่ drop ของเลย ก็มีหินอยู่ในถ้ำ นี้ อ้าว ไม่ drop ไม่ drop หิน ไม่ drop อะไรเลย หินเป็นทรัพยากรที่หายากนะคะ บ่มีเลย บ่มีเลย บ่มีหยังเลย ตัดต้นไม้นี่น้ำ ข้าวได้เลย ไปทำกับข้าวกิน เดี๋ยวเราจะกินอ่ามะเขือเทศย่างไปก่อน ตั้งแคมป์ไฟ ทำกับข้าว เนื้อกับแครอทย่าง โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ย <laughs> เสียงหาย เริ่มดึกๆแล้วเป็นภูมิแพ้เสียงเบลก็จะหาย โอเค มานอนเลย นอนพักกลางวันก่อน อื่นนะคะ คือเบลจะครับ อ่า โต๊ะ โต๊ะชุดเกราะเลเวลหนึ่งตาม quest เราก็ต้องไป ตรงป่าที่ เราอะไป อยู่อะต้นไม้มันเราตัดหมดแล้ว มันก็ต้องมา ป่าใหม่ ป่าตัวใหม่ เดี๋ยวครับคบเพลิงก่อน อุ้ยผึ้ง โอ้ my god นี่ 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 ใช้เอม โอเค ล้างผึ้ง ล้างผึ้ง เฮ้ยไม่มีต้นไม้เลยอะ หลุมสัตว์นี้เราต้องปิด เพราะว่า มันจะอันตราย ตัดตัด จะเดินช้ามากเลยเวลาเดินอะ นี่คือแหล่งน้ำ เราก็ กรอกใส่ตรงนี้ได้ โอเคกินกินก็ได้ อะไรเนี่ย เราอะสามารถที่จะ โอ๊ยกระต่าย ไม่ต้องไม่ต้องไล่ก็ได้ มีน้ำนะคะ ไอตัวนั่นมาอีกแล้ว โอเค เดี๋ยวตรงนั้นมีหมูป่าที่เดินไป อ่ะ น้ำเราอีกนิดเดียวเก็บกระเทียมเก็บเนื้อ ต้นไม้ งู โอ้งูอยู่ใกล้ ใช่ไหม นี่ไงนี่ไงไม่ใช่งูดวงวิญญาณด้วย งูมาสองตัวไม่ได้ไม่ได้ ถ้ามาสองตัวอู้เลือดร้อนแบบอ้าวตายแน่ๆเลย อู้ตาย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 กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน รีบพันแผลก่อน ขอนอนก่อนจะตายแล้ว เออ
Two thousand years later.
เราหกจะประหลัดโจมตี บ้าตาย ตายจบเกมไม่เป็นไร เปิดไปเลย ได้สามดาว ได้โทเทมมา ได้โทเทม อ่า master แห่งการซ่อมกับโทเทมป้องกันเหล็ก โทเทมพวกนี้ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ โอเคนะคะทุกคน วันนี้จบแค่นี้นะ เดี๋ยวเบลมาเล่นใหม่ให้ดูอีก อี พี หน้า ฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้เบลด้วยนะคะ ช่องเบลล่า Bella Darkchory B